ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้พี่อันมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเคสอะไรดี
เป็นลูกค้านะครับเป็นโรคไต
ค่ะ เป็นไต
นะพี่คนนี้ชื่อพี่ช้างนะครับแก ขายอาหาร ขายของอยู่ที่ตลาดห้วยขวาง
อืม
นะแกบอกตัวแกเองเนี่ยเป็นไตระยะ3นะฮะแต่แกส่งรูปมาให้ดู
อืม ค่ะ
นะครับ
อุ๊ยขาบวม
อันเนี้ย จะมีลักษณะแกเท้าค่อนข้างจะบวมมาก
ใช่ขาบวมนะคะ
นะ
นี่บวม
เท้าแกบวมทั้งสองข้างเลยนะฮะแล้วก็จะมี อาการที่หายใจติดติดขัดขัด
ค่ะ
ก่อนที่จะทานนี้นะครับแล้วก็นอนมันก็จะมีอาการปวดขาแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ นะหลับก็หลับไม่สนิทนะฮะเขาก็ติดต่อเข้ามาผมก็ แนะนำให้เขาทานตัวผลิตภัณฑ์ของเราก็คือ umi กับตัว HRT
อืม
ทาน umi วันละ2ซอง
อืม
ตอน 10 โมงเช้าแล้วก็ 6 โมงเย็นนะฮะแล้วก็ตัว HRT ตัว Heart เนี่ยทานตอน 2 ทุ่ม
หนึ่งสอง
ฮาร์ทวันละ1ซอง นะฮะพอแกได้ทานเนี่ยแกทานไปประมาณ 2-3 วัน สิ่งที่แกรู้สึกได้เลยคือสิ่งแรกคือในเรื่องของการนอนแกหลับได้สนิทขึ้นอาการปวดลดลง
อืม
นะฮะการหายใจแกหายใจได้คล่องขึ้น
อืม
นะครับหลังจากนั้นแกก็ทานอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปประมาณอาทิตย์กว่าเกือบ2อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ประมาณนะคะได้ประมาณ15 วันได้
10 กว่าวันไม่ถึง2อาทิตย์ดี
อืม
นะครับผลิตภัณฑ์เราสุดยอดมากๆฮะอันนี้เป็นรูปที่แกส่งมานะฮะ
โอ้โห นี่เรียกว่าปกติเลย
เท้าแกตรงเนี้ยจากที่บวมเป่งนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยฮะ
ก็ปกติเลย ลดลงมานะคะ
จะเห็นเลยว่า เท้าแกเนี่ยลดลงมาเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ลดลงมาเยอะมากจากเมื่อกี้
<laughs> โอเค
ยังไงเดี๋ยวมีภาพ before after ให้ดูนะครับ
นะคะ
แล้วก็ตอนนี้หน้าตาแกยิ้มแย้มนะฮะสดใสมาก
สดใสมากจากเมื่อกี้โอ้สดใสกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
จากก่อนหน้าที่แกจะทานอยู่เนี่ยแกก็บ่นปวดคนไม่สบายตัวนะแกก็ปวดปวดปวดตอนนี้ แกไม่ว่าจะเป็นการนอนการหายใจนะครับอาการปวดเท้าเนี่ย
ค่ะ
หายหมดแล้วดีขึ้นหมดเลยนะครับอาการบวมลดลง
ไม่ถึง2
นะ
อาทิตย์อาการพวกนี้ดีหมดเลย
ใช่ครับทานแค่ไม่ถึง2อาทิตย์อาการทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นแต่แกผมก็บอกให้แกลองไปเจาะเลือดแกก็ยังไม่ไปเจาะเลือดดูนะครับว่าค่าเป็นยังไงบ้างแต่ปัจจุบันเนี่ยแกก็ยังทานอยู่ต่อเนื่อง นะครับ
ว่าแกพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้เนาะทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการบวมและเรื่องของการนอนหลับดีขึ้นอาการปวดก็ดีขึ้นนะคะท่านก็เลยทานต่อเนื่อง
ใช่ครับใช่ ครับ ใช่ฮะ
อันนี้คือพี่อันนี้คือจัดชุดใหญ่เลยก็คือชุดบำรุงฟื้นฟูชุดใหญ่umi 2 ฮาร์ด 1นะคะโอ้โหผลลัพธ์ก็
ใช่ครับ
ไม่ถึง2 อาทิตย์นะคะ
ครับ
โอ้โหอาการบวมลดลงแบบปกติเลย
ปกติเลยแกก็ประทับใจมากครับต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัว umi แล้วก็ตัวฮาร์ดครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.